เรียกว่าหลายเนาะเมื่อวานนี่ก็บ่ได้โอแล้วว่ะ
ว่านี่ก็บ่ได้โอ
นี่ไปใช้เบ็ดบ่บิ๊ก
บ่แม่นปีกเขาเปียกกันเด้
ปี
ปีก
เนาะ
โอ้ยเนาะอ่ะเก็บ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  เก็บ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  มันทั้งในหันก็มีเลยก็ใบตองนะ ไปดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบรรยากาศ อยากแรงๆนี่พอดีน้องชายเพิ่นมา แต่โรงงานเพิ่นเลยพี่น้องผมยังบ่ทันเปลี่ยนเครื่อง ยังบ่ทันฮอด
สบายดีเด้อ
ทันเปลี่ยนชุดโรงงาน
แม่น
บ่
หากะจอดรถ
ได้โอทีบ่ซะมื้อนี้
บ่
เวียกบ่หลาย
มาแต่เว้นแม่น เวียกบ่มี
ช่วงนี้เวียกบ่หลายเนาะเมื่อวานนี่ก็บ่ได้โอแล้วว่ะ
ว่านี่ก็บ่ได้โอ
ได้ไปใช้เบ็ดบ่คืนนี้จ้ะคือว่าเห็นไปใช้เบ็ด
ใส่เบ็ด
เออ
มาฮอดเรือนแล้วก็ บอกแม่เฒ่าว่าเราสิออกไปเตาถ่านเด้อว่าบ่ได้บอกเลาดอกว่า
บ่ได้บอกว่าไปใช้เบ็ดบ่
แม่น
จะบอกว่าไปทาน
ไปเตาถ่านซื่อๆ
ไปใช้เบ็ด
ค่ำๆจักหน่อยใส่แล้ว
เอาไปทางจะไปเสียบ
ขี้สลัก ขี้ซักทักแถบ่เพิ่นเอิ้นภาษาไทย
มันก็ได้อยู่เนาะอัน
ได้
คือว่าแถวนี้มันบ่มีป่าได้
มันบ่มีคนใส่
มันบ่สู่มีคนใส่เนาะเขาเลยบ่ฮู้
เขาเจ้าบ่รู้
ก็แม่นนั่นแหละปกติมีน้ำอยู่ใส่มันก็อยากมีเบิดหั้นแหละทุ่งนา
แม่มันมีหนองแน่
มันก็ออกแต่หนองก็ไปแพร่
น้ำบก น้ำบกมันก็ลงอยู่หนอง คือนี้น้ำขึ้นออกจากหนอง
ออกจากหนองปลาธรรมชาติเนาะ
มันเป็นป่าธรรมชาติหนองบ่ได้เลี้ยงมันก็แบบเดียวกับป่านากันเดียวกันแหละกับในหนอง
แนวปลาบ่ได้เลี้ยงเนาะ
น้ำ แล้งมันก็ลงหลุมลงหนอง
ลงไปลี่เนาะยามแลงยามนี้ก็ ไอเทลคือมายิงปืนแท้ซะ สบายดีดูเทลนะ สบายดี
ทำไม
ยิงปืนบ่ลูกเห็นน้าบ่าวมาดีใจและ
สบายดี ซื้อปืนใหม่
ที่ปืนมาอยากได้ปืน <laughs> อันแล้วน้องละตีเพิ่นไปหายานางกับน้องเลได้รถจอดอยู่ดี
ฉันมาหาว่าอยู่ไสว่าอยู่เรือนป้าเพิ่นก็ว่า
เพิ่นไปหายานาง
สิมาหายานางก็เลยขี่มาเบิ่ง
วานนี้ พอดีมานำเมียเลยไปเก็บยานางช่วยเมียอะไรมีจังหลายๆพี่เพิ่นถามค่อยว่า
จักไปทางใด
ทำอิฐไปทางพุ่นทางสวนมันเก่าทาง อุตมะทางนั้นบัดเลยเพิ่นถามค่อยว่าทางนี้มีบ่มีหั้นแหล้วว่าทางบ่อนค่อยเขาไปตัดไม้พุ
เข้า หรือว่าบทเป็นแปลนในนั่นบ่
บ่แม่นบ่อนแปลนค่อยบอกให้เพิ่นเข้าทางบ่อนค่อยไปตัดไม้มาเฮ็ดข้ามบวบตอนนั้นน่ะนะ
เอออยู่ในนี่นะ
มันมีห้อยทางเข้าไป ทางนั้นแหละมันสิมีกกไม้ น้อยซ้ำเฮามาเฮ็ดลักหัวนี่ลายแล้วมันสิมีอย่านางนะ
เข้าไปหันว่ะ
ก็สิเข้าหั่นแหละค่อยบอกเขาเพิ่น
ไปกับไผสองคน
สองคนจิเพิ่นแหละสองเสี่ยวจิเพิ่นนั่นแหละ ก็เข้า
ไปโดนแหละ
โอ้ยเพิ่นฮอบหนึ่งแล้วไปเข้าไปบ่ได้โดนปานใดพอดีอัน
กเพ
เขาเจ้ามาส่งลักหัวเด้เพิ่นรับอันผู้ใหญ่ให้
กเพ บอก
ซื้อลักหัวให้แม่เฒ่านางทางนั้นเพิ่นเด้ ให้เบาโหลดบ่หรือไผตัดละหัวให้นะคือว่า เราละหัวมาส่งจุเพิ่นก็กลับเมื่อเอาเงินให้ค่าละหัว
มาอีก
วันนี้กลับมาอีก <laughs> เข้าไปอีก
ให้จักมัดได้เนาะ
บ่ทันได้หลายนะได้5 มัด10 มัดนี่แหละเพิ่นว่าประมาณนี้แหละ มาผ่ากระสอบจะนั่งแม่นละเมื่อจ่ายเงินให้เพิ่นแล้วก็มาอีกนี่
เข้าไปอีก
เข้าไปอีกเลยเด้ พอได้ตื่มกันเล็กน้อยซื้อ น้ำซื้อในกิน
5 โมงแล้ว <laughs> หายานาง
5 โมงปลายเลยได้วานนี้เพิ่นออกมากันเพื่อเอาใบตองกันจนว่าอันนั้นเพิ่นได้จนอยากมืดซุ่มเพื่อมือห่ออีก จากเพิ่นได้จากมัด ดีกว่าขี่รถเปลืองน้ำมันพอได้เงินใส่น้ำมันเนาะ
นี่
ใส่น้ำมันไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง
จักมัดเท่าไหร่100,000มัดละ
มาละพัน
พันบ่
ไปเลยไป
100 มัดก็บ่แสนฮะ
ไป
ไปทางใด
พุ่นทางนั้นพุ่นย่างไป
เข้าใน
หัดหัวก่อน ย่างนั่นนะบ่าวผู้ไปผู้ นะบ่าวโทรหา สาวราตรีก่อนไปย่างไปไป โทรหาเพิ่นละบ่
โทษเหรอ
อยู่ทางใด
นี่เนี่ยป่าวิกยูคานี่
แค่ป่าวิกนี่
ป่ายูคาแม่ในนอกนี่ มันออกมาแล้วยุ่งหลาย ย่างเขาไปเบิ่งก่อน
สิออกมาแล้วบ่ ยุงอะไรค่ำเลย
ป้าสมัครสลีเนาะ
นั่นแนวพันธุ์บักกะลีน ฮะฮะไปพิษของไม่ทำหาเด้อโอ้เขาไปนำ ไปเบิ่งน้องไผ่หายานางกับพี่น้องเลย เราเก่งเพิ่งมานำเมีย เก็บยานางช่วยเมียเลิกเวียกมาเลย บ่ได้โอที ย่างน้ำลังนะบ่าวนะไหม อย่ายิงชักปืนนะมันลักไหลนี่ ไปเก็บมาพักใส่ไม่เท่ามาเลย คันมันลมขายุสิบ่มีอยู่ป้าด ย้อนมักบวบนี่ออกมานอกเฮ้ย
มันแดดเอาอยู่
คันมือได้ฝนตกนะหลายหลาย
เมื่อวานนี้มาขุดปวกแทนนี่
มันบ่ได้เนาะมาขุดปวกคันมันได้ปวกไปใส่สิได้ปลาดุกเนาะจังหวะเนาะ
นี่ว่าจะเอาไปใส่เบ็ดปลาดุกปวกเป็นขาวๆนะ
ยังมา เออ <laughs>
ยังไงวะยังไงวะไม่ไว้
อุ้มให้นะบ่าวอุ้มไป
ถือไปสั่งปืนนะ
ไปซ่อมเบิ่งก่อน
โอ้ย
เป็นกระส่วนอะไรพี่น้องชวนป้าไปนำ หากป้าค้าไอเทลเลยบ่ได้ไป
อย่างนี้นะครับ
เพื่อให้เจ้าเพิ่นไป ยุงมันหลาย หน้าเพิ่นกาจนแดงยุงกินเนี่ยเจ้าเพิ่นบ่ได้ห่อหน้าได้แต่แลมเข้ามาแต่แลมห่อแท้ได้
โอ้
เขาเข้ามาเขาเลยห่อหน้า
ยานางแถวหัว
นี่อย่านางแถวหวนแถวบ่อนคอยไปเอาไม้พุ่นมันมีนะ เจ้าเพิ่นทำบ่ได้เข้าพุ่น
ไปเด้
มืด ไปใช้เด
ห้อง้เลยห้องเด้อ
ผู้หายานางนะอยู่ซ้าย คือมิดแท้วะ มันฮกแถวนี้บอกให้เข้าทางพูนมันจังมี
อย่าใช้เลย
<laughs> อุ้มลูกตามหาเมียแล้วอันนี้
นี่ซะ
<laughs> อยู่ใส่นอ โทรหาไหม เละ น้องเละ แม่โทรน้ำเลยเด้อ <laughs> ถ้าก่อนหาเพิ่น ไปย่างเที่ยวย่าง ไปฮอดจังลงผู้ไปผิดทางที่เราเอ้ย นำมาหาพระเห็นอยู่ทางพี่ ผู้
ในประเดี๋ยวห้องในประเดี๋ยวว่าอย่านั่งแถวนอกเลยค่ะ
นี่เงานี้นะใบหญ้าหาอุกแต่น้ำมันขี้ดินนั่นแหละนี่
เก็บซอยบ่ โอ้ยมาขึ้นไปนั่นเลย
โอ้เห็นกันเลยบัดนี้ พูนเขาไปน้ำหาอยู่ตัวหน้าผู้
เอาคาฟ้า
ตัว
นี่บ่มีใบ
ลงเทวบัดนี้ลงให้ระบาวเก็บจะนางค่ะ เจ้ามึงดูน้ำไม้ก่อนนะ กล้องข่อยน้ำมันมืด
อย่ายิงนะ
ตัวน้องเล่สิได้เต็มกระสอบแล้วสอบน้อยนี่
ป้ากาเทพ
<laughs> ตัว
สบายดี
เจ้ากำลังกระสอบ
กระสอบก็เหมาะสม กับผู้เจ้า
มาหนึ่งสองสาม
ตบไหมตบไหม
หกเจ็ด
ยุ่งบ่
แปดเก้า
เต้นหนา
ลมอยู่เนาะก็ยังมียุง
ยุงอะแน่บ่มีเขาบ่สิครบแล้วนี่
ว้าตัว มูเลยเข้าป่าเลยหาแนวห่ออยู่เพิ่นน่ะบ่ได้ห่อคอยน่ะห่อหน้าได้
โอเคนะ
มันนี่มันครบนี่
สบายดีเด้อ
ว้าตัว
ป้ามาเบิ่งในมือกันเลยนะ <laughs> เบิ่งในมือนี่
โอ้ตัวตุ่มยุงบ่นี่
ป้า ดตัวนะพู
เนี่ยบ่หาแนวใส่
ในหน้าในหน้านับก็บ่ได้เป็น10พุ่นแล้วนี่ โอ้ยหาแนวห่อนี่เหรอครับป้า
ธรรมชาติ
ค่อยนะไผตะโลห่อ
แต่ในเดียวหนู
ไผได้ยุงป่า ไม่ยังเทวโอ้ หมดได้ใส่ ถือปืน
มันสิใบงามอยู่แถวนั้นนะ
ใบมันงามมันอยู่ในเครืออยู่เทิงกกไม้
แต่ว่ายุ่งหลายแห่งนี้ถ้าเอาเขามา
เดี๋ยวต้องหาแนวห่อหน้า
หาหมู่น่ะ
ห่อหน้าแล้วก็ใส่ศพมือคักๆมันบ่ย่านหยัง
ไม่หาในวางที่ใด
ไปหูอยู่พุ่นหูในนี้หน่อยเดียวเนี่ยทางน่ะ
เอานะ
ทางบนทางไปหุ่นมัน
แต่ว่า ข้าวออกไปเรื่อย
คอยสิว่านะบอนหุ่นอย่านางนะบอนคอยพาจะไปมือนั่นนะมันมีลายใช่ไหมลงไปทางนั้นเฮงหลาย
ไปน้ำเพิ่นนี่นะ
ไปทางนั้นเฮงหลาย
ไปทางใดบัดนี้
เอาบางอยู่
ไปทางใดบัดนี้
ไปออกเมื่อบ่วันนี้นะ
ไปทางใด
เสร็จเอาก่อน
ของเมื่อ
ไปหาไปทางที่ไหน
อ๋อไปหาต่ออีก
ไปรอเบิ่งใบอันนั้นเด้ไปต้องเป้าเด้
ไปเป้า
อ๋อส่งมา ได้กินอยู่บ่เนาะ เอาหานี่
เที่ยวกับมานำ
บ้านทำบ่มีอย่าง
ไปเที่ยวย่างย่าง
มาพี่ออกมาพี่
ให้บ่าอุ้มไปออกไปผู้หนทางผู้ ฮะ
ย่างไปตาม
คนขี้ดื้อไล่ยุงให้แม่ในหัวนะมึงในหัน
ไฟผูกอันนี้นะ
ฮะ ตาจรนะมาปลูก ตาจรกับตาโชเจ้าของดินนั่นแหละ อยู่โพ้นตัวนั้นกับเขาปลูก
อ้าวมักบวบมักบวบมักบวบ มักเขียบมักหยังมักน้ำ
หมักน้ำมายัก
มันคือเที่ยวบวบ
หมักโตน เอ้ยเอาบไดมาเด็ดเอายอดมันเดี๋ยวนี้
หลายเนาะ
มือหน้าก็
เพิ่นหาปลูกแต่บัดแต่เกิดที่ปลูกแต่หน้าก็มี
เออหมักบวบเลยนี่มึงเด็ดเอาก็ บวบเสี่ยวปลูกไว้เขาก็มาหลักเด็ดเอา
เขาเขียวปลูกไว้
<laughs> เออว้าตัวยอดบวบ
งามเนาะ
ไปขั่วใส่ชิ้นหมูก็
ผักนั่น
ไปใส่ออมชิ้นหมูนี่
กินน้ำเด้อ
กินก็กินแล้วไม่ต้องมือเลย
กินก่อนจากเนื้อนะ
อันนี้เนี่ยพาวแต่มือเนาะ
ว่าสิไปเบิ่งน้ำเดี๋ยวบ่ได้ไปดอกขำเลย
น้ำยัง
น้ำใส่
น้ำมันคลองแน่
โอ้ยมันที่ท่านได้ขึ้น
5 โมงปลายเลยได้ตะเวนตกแล้ว
บ่ได้ บ่ได้ไปว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเด้ มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดเวียก
ไปเบิ่งให้ยังน้ำของ
เอาตัวเวลาเขาถ่ายเขาก็ย่างไปไกลแล้วถ่ายเขาไปขี่แค่น้ำคลอง
ข้าวลิ้น
มันบ่แมนอ้ายนั่นถ่ายลงนั้นบ่ได้แมน ยอด
เขาถ่ายนะเขาจะถ่ายไกลๆตะพังแล้วมันสิคือสิเป็นตะพัง
มาจะแม่ขาว
คันอยู่บ้านนะแม่นแท้ในตะพัง
น้องขาว
โอ้ยปืนก็เอามาเนาะ
เทวระวังยุงเด้อ
ย่านเด้ มายิงยุ่ง
เที่ยวเที่ยว เห็นขี้เที่ยวเก็บผัก
ป้ายอดบวบงามอะไร เออมักบวบพอจอดปลูกไว้เขาก็เก็บเลย
ว้างามเนาะ
มือนั้นเพิ่นมาเก็บใส่กระตารถเมื่อเพิ่นว่า เพิ่นให้แล้วปลูกไว้เพิ่นว่า ก็คือว่าไม่ท้าอุตมะปลูกตัวใกล้เฮือนท้าอุตมะ ก็อีกอันนั้นหนึ่ง
แต่มันอยู่แล้ว
ก็ตัว ปัสมยอดใหญ่แท้อันนี้ อือฮะ
ไปซื้อดินแถวนี้ก็ตอนหนึ่ง
ฮะตัว ชื่อรถหนึ่งคันคอยนี่ ตัว ได้เบิดนี่นะเห็ดสวนเนาะเลี้ยงยังก็ได้ ปลูกยังก็ได้
แล้วก็เส้นน้องนี่ไรน้อง
โอ้ยสิว่าถ้าคอย ยังเป็นนี่ดินอยู่ถ้าคู่มือนี่ย้อนอยากได้สองตอน หาแล้วไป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  มาตัว ยังเก็บแห้งขากบัดนี้ โอ้
คือกันเลยนะเฮ้ยกับเฮาเก็บดินเก็บอะไร เวลาไปหมาดแล้วก็หมาด
ไปไปไปพอแหละเอาไว้ให้เพื่อนเก็บนี่
หญ้ามันหลายเนาะ
ผู้พี่น้องเอ้ยผู้
หญ้านี่ก็ขัดแล้วเพราะว่า
ยอดงามๆ
จำหายกัน
ไปย่างลูกมาพี่มา ตรงนี้เนี่ยใส่เลยเก็บมือเลยนี่ ไป
มันงาม
ไปไปไป ย่างลูกย่างวางยุงเด้อ ตบตบปัดยุงเด้อ
งาม เดี๋ยวมันงาม
ถึงได้พักถึงมาหาหมุกมาเลาะน้ำหมูหมูเก็บยานางกะ
ไว้พัก
เลยพัก
ว่า
ไปหาเก็บใบตองพอแล้วบัดนี้ เอาก็สิไปเอาใบตองมาห่อ
ยังอย่างเอาไว้เท่า
เอาใบตองมาห่อย่างไว้ย่างไว้
เท่าบุออกเด้อนะ
ตำรวจนะ
เท่าบุออกน้ำ
บูมาน้ำนี่ไว้นี่ น้ำนี่ย่างมา <laughs> ไม่แห้งคือพระมามามา มา <laughs> เอา ลงเบิ่งไปหาใบตองก่อน
อย่านางก่อนนี่นะ
เอาเปลี่ยน
อย่านางพุ่ม
น้ำบ่อนี่
เอาเปลี่ยนอะ
อย่านางพุ่มแห้งแห้งหยองมันแห้งเขียว
เดี๋ยวนี้นะเขียวแต่ว่าใบมันบ่ยาวซื่อๆ
ใบมันบยาวกับช่างมันขี้ดินนั่นแหละ
เพิ่นกันล่างแนวนี้แหละเพิ่นขายในบ้านนะ
หยิกลงละลายได้ผูกกระเป๋าต้องออกนั่น
เพิ่นขายในบ้านน่ะมีแต่ขี้ดินซื่อๆนะ
เขาพูดเอาอย่านางพุ่มเขาไป
แม่
ห่อขายอยู่บ้าน มัด2,000เพื่ออยู่บ้านเขานะ
เออ สุดยอด
2,000 3,000ปุ๊
2,000 มาที มันจะ3,000แบบ
ไป
อึด
ร้อยเอาของเราก่อนนะ
เอาหมดแล้วมันก็ป้าไว้
ใส่ยานางนะ
เอาไว้มันก็แก่ซื่อๆมันป้าไว้โดนมันก็แก่
มันบ่งามเนาะ แบบว่ามันบ่อันนั้นนะ มันเป็นใบเหียนเหียนเนี่ยคือมีแนวกัดนั่นแหละ
อย่างมาเถอะ
ได้แล้วเนาะได้เอามาค่อยมือได้ละ
เราก็บ่ได้มาคู่มือ
บ่มีคนอยู่
มาไว้เถอะ ผู้ไปเอาไปตอกเป้าผู้ ได้หลายแล้วเนาะ
เก้าว่าได้จังหมัดสำนีนะ ฮอดบ่30
บ่ฮอด
บ่ฮอดซ้ำ
บ่ว่านี่ไปเก็บแป๊บเดียวเพราะว่ามื้อนี้นะน้อยเดียวนั่น
มันบ่ได้หลายมื้อนี้คำเพิ่นออกเมื่อเวียกนี่
เพราะว่าไปเพิ่นมาส่งอันนั้นแล้วก็เลยว่า
ไปไป
ต้องจับให้เนี่ย
เล่นแนวละ แนวล่อหอยนะ
ฮันเด้เด้กกมันมันค่อยว่านี่เด้เด้ค่อยจองไว้นี่นี่
ไม่ใช่
นี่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 
เออที่มาคุดนะบ่
อันนี้มันมันอันนี้
พ่อไปเป่ามือนี่ฮะยาวๆมื้อว่านี่หมัดกี่ไร่กี่ไร่
มาเบิ่งตอนเที่ยนี่นะ
เว้นนี่
ใบเป่าบ่ยาว
เครือมันบักใหญ่เลยเครือตัวเก่ามันนะ
เออ
ตอนยังน้อยเคยไปขุดแถวดอนวัดห้างนะป๊าดเลิกกะเลิก
นิดหัวเขาแล้ว
<laughs> จนกองก้นขึ้นเทิงผ้า
พูดง่ายอยู่ดอกอันนี้มันเป็นดินทราย แถวนี้มีหลายอยู่บ่เนาะ
ไปเห็นใบตองยาวนี่นี่มือนั้นยาวใบบักใหญ่
ไม่ยากเลยค่ะ
มันเก็บเอาและบ่
มันบ่งาม
ฮันเด้เด้เด้ให้ว่าแล้วฮันเด้ยาวยาวยาว
เล่น
เก็บด้วยเก่ง
ป้า
งามเลย
ไปเห็นนะใบบักยาวๆเขาว่าผู้
ไม่ใช่เก่งนี่ค่ะป้าเห็นป้าได้ผลนะป้า
ป้าทั้งมาใบยาวแท้นี่
นี่ถ้าเบิ่งเด้อใบตองยังใบมันคือมันยาวพี่เหล็กแท้นี่
ป้าตัว
ป้า
เก็บ
ตัว
หักซ้ำ
กิโลกันเด้อ
เก็บเอามาให้ในใบหนึ่งบ่ใบยาวก็อย่าดอกสิมาห่อพัก
6 กิโล
เอาใบชันมาให้ในใบหนึ่ง
เพิ่นหัวคนเดียวเพิ่นเทวนี่เนาะ
เอาหอพัก
โอ้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ยุ่งกินแล้วเทียว โอ้ย
ไปเนาะ
โอ้ยเนาะอ่ะเก็บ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  เก็บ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  มันทางในหันก็มีเลยก็ใบตองนะ
นี่บ่
ช่วงอยู่เจ้าเข้าไปนี่น้ำว่างพี่ข้าวว่างนี่พี่อ้อมไปหันค่อยเคยไปเก็บ
มาถิ่มแล้วนี่
บ่เฮา
ค่อยเคยเข้าไปเก็บ
ถิ่มบ่นี่
ยังสิมันสิยังสิทอดอยู่ได้
นี่คือเป็นแหลบไป
ทอนเอา
เอาตัวนั้นนะอันนี้บ่แม่นเอาตัวแก่ๆนะเด้อ มันหอนหน่อย
เอาตัวอ่อนอันนี้ครับเก็บมาเบิด
ตัวปัญญาปันไดกะแก่ๆเนี่ยก็เอาไปห้องเด้ไปห้องโตกัน
ช้อนสองผมเขาไม่เอาหลาย
มาตัว
ตัดเอาเป็นต้นมันแบบนี้ เลือก
มันมีนะผู้ ช่องนั้น
พออยู่แล้ววัน
ข้างหลังเพื่อนน้องทงนี่นะมันมีใบตอง
โอ้ ใบยาวจริงๆเอามาเอาไปถิ่นใส่ป่า
อือฮึเก็บใบตองเป็นตะม่วนอันนี้เนาะ
มาไหม
<laughs> หุ่มเอาใบตองนี่ก็
เออยังกัดเนาะ
มีใช้ได้อีก
เบิ่ง
พอแล้วค่อยสิ
ปินมาดูป้าพักคืองามแท้นะ
ป้าเธอมีหมองหอมเลย
รักว่าเครื่องงาม
พักหมักบวบเมื่อแกงเมื่ออ้อมใช่อ้อม ใช่อ้อมอ้อมชิ้นหมู อ้อมกระดูกหมู
อมกระดูกหมู
โดยแซ่บแซ่บ อ้อมกระดูกหมู
หัว
ฮะ
ครัวครัวครัวมักบวบ
คั่วหมักบวบ พอแล้วบอกคือบอกเขาไปเบิ่งทางในผู้ ยังอยู่ในกกมันทางในเข้าว่างนี่พี่นำ ไปทางชายไผ่เข้าไปแล้วมันสิมี
ถ้าใส่กระสอบเลยบน
โป้งใส่เธอขับแล้วเอาไปซาเดียวเลย
ใส่สอบเอาเก็บแลบๆคักๆเลย เมื่อแล้วกระถอกออกมาเดียว
ยุง เอาได้ละบัดนี้ทำได้
เต็มหนาวเลยประตุมนี่
ป้าตึง
ทำได้ทำได้
จนแดง หน้าจนแดง
หลายเลยยุง
ลายอะไรยามนี่นะ เก็บช้อนปิ้นปิ้นใส่กันแบบนั้นแล้ว ปิ้นทางใดก็เอาแต่ทางนั้น
ยังถือข้างเนาะ
ปิ้นสีมันใส่กันหรอวะ
เราเห็นอันนี้ครับแบบนี้
เห็นแล้วลงคลิปวะ พวกหนึ่งนี่ค่ะมันหักหก มันหกโพด
โอ้ โอ้ย
<laughs> บ่ได้ลูกกันเอาไปมกเด้อ
เขาเอาไปให้ลูกเขากินเดี๋ยวเขาหกนะ
กินยังจ้ะ
ยำแก้วแม่งแม่งยำ
<laughs> ตอนที่ข่อยยังน้อยก็กินข้าวมกกันแหละ
โอ้ เขายังบุกินตอนยังน้อยแต่ก็ว่าไปน้ำนี่ได้ป่ะ
เออเตอว่ารู้แล้ว
ก็คือ
ลงคลิปจะลด
ยุงกัด
พับให้มาแล้วได้ไหมข้าวมือฮะ
เงียบไปเลยเอาบ่ฮัก
รถอยู่เฮือนบนนี้พายุ
แม่นบ่ เมื่อหมัดอยู่นี่เลยบ่
ว้าวว่าเรื่องกินข้าวซีรีแลก
มาเอากินข้าวโซลีแลกเดี๋ยวนี้แพงๆเนาะ
อันเพลงอะไรก็กล่องเท่าใดเดี๋ยวนี้เพลง
ตอนน่ะเท่าไรวะ
5 60 70 ปลาย
อันบ่แม่นบ่แม่นข้าวโซลีแลกนะ
ประมาณ 60,000นี่แหละตอนนั้น
เขาเห็นน่ะคนมีลูกเดี๋ยวนี้นะเพิ่นให้กินอันนั้นผลไม้
60 ปลาย 70 เพิ่นโบด
มีฟักทองอีหยังหั่นน่ะเนาะ
มีพักแบบนี้มี
มีแต่ว่า
จักเดือนกินข้าวได้นะ
ประโยชน์
เด็กน้อยแต่ละคนมันก็กินบ่คือกันบางคนก็บ่กิน
ลูกหลานยังกินนะเวลา
บางคนน่ะกิน
เอาข้าวกระบดอะไรข้าวต้มน้ำกระดูกหมู
โอเคเนาะ อ้วนๆ
แล้ว
บอกเป็นตา
ส่วนหลาย
ก็มาบด
แซ่บเนาะ
น่ะ
ใส่
สิกินอีดอกนิดน้อยหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยา
มันฝรั่งพวกแครอทหมูหันเลย
ยุง
มักฟักทอง
ได้กินไปนะคือสิบุญ เอากระดูก
เอ้า
เดี๋ยวกินในน้ำปลาทู
บั ดแต่ข้าวแต่กี้จุค่อย
เด้ยำข้าว
มันเขตนอกเนาะแม่ค่อยย่ำใช้ใบตองอันนี้เนี่ยหมกให้กิน
เฮลได้สั
เด้
นี่
ไม่ตรงอันนี้ละ
บ่าวทึมก็กินอันนี้แล้วบ่าวเก่งก็กิน
กินบ่ ข่อยก็กิน
กิน
กินนั่นแหละ
ข่อยก็กินแต่พอน่ารัก
สิว่าจักสิว่าแต่มันบ่มีดอกใช่มีข้าวซีหลอกซีเล็กก็ได้
มันอยู่นอกโหมันก็บ่มีเลย
ต่อให้มีเงินก็บ่มีบ่อนซื้อ
พ่อบ่ใบตองนะ พ่อบ่ใบตองพ่อแล้วเนาะ
บ่ฮู้คือกัน
ปลูกอยู่พุ่นก็บ่กระหลาย
อยู่แถวเขตนอกมันบ่มีเขามีแต่มกใช้ใบตองเป้า
ยุง หันแล้ว
ไม่ต้องเป้าแห้งแซ่บ
ก็อยู่วันตอนนั้นแล้ว
หอมหวนหวนแก้วเขาบ่ได้ถูตอนเช้าเขาก็ย่ำโลด
เขากินดอก
เกี่ยวแม่ง
เอ้า ตอนเช้าก็ย่ำตั้งแต่บ่ได้ถูแก้วกันบ้วนไปบ้วนมาให้มันแหลกคักๆ
ไม่
คือ
<laughs>
ใช่
สิออกเบิดแล้ว
ไปมกเลยก็หอมว่าซั่น
ไปลงที่ลูกเนาะสุดท้ายเนาะ
เออหอมได้เวลาหมกสุกนะ
หอมอะไรเลย
คือสิออกเบิดแล้วเนาะในปากนะ
ออกว่านั่นแหละ
ว่าดอก
ขอทางเลยก็ได้
<laughs> ว้าวเด้ ฮะ
ขอทาง
ขอทางได้บ่มีให้แล้วขอทาง
บ่มีให้แล้ว
<laughs> ขี่รถถีบรอ
ตัวขี่เป็นไว้เนาะ
อาสิยิงเอื้อยประเทศเอาปืนไปนะ
ชีหนึ่งเอื้อย
โง่แล้ว
<laughs> ยิงแล้วยิงเอื้อยให้หยัง
พูดอะไรนะพวก โอ้ยลูกชายเห็นกันเนาะเพราะอะไรปะ
อากะมกมันละหอมคือหยังนี่
ว่า
หอมแท้หอมว่า ยำข้าวมกยกข้าวป้อนหาเด็กน้อยชั่วมื้อนี้เขาบ่ให้กิน6 เดือนพุ่น
บ่ได้ป้อนไหมคะเลี้ยงง่ายของเขานะ
กินแต่นม6 เดือนพุ่นจน
บ่ได้ป้อนใหญ่มากกับมีแต่นอนเลย
ใหญ่ <laughs> เจ้านะ
เอาบ่เสือเท้าเลยอีหลีแบบ
เจ้าบ่ได้กินข้าวแต่น้อย
บ่ได้กินได้กินนมก็แทบสิบ่กิน แบบกินแต่ข้าวอันข้าวเปียกนะ
ข้าวต้มข้าวเปียกข้าวเด้
แบบยำข้าวซีรีแลกก็บ่กิน
ต้มคาราล่าโอ้จะแม่นง่ายเนาะ
กินข้าวเปียกข้าว เลี้ยงง่ายนะ
ยินไม่ท่าว่าอยู่แล้วว่าเราสอนว่าเราต้มข้าวใส่หม้อไว้แล้วว่าเวลาเพิ่นอยากเพิ่นว่าบิ๊กเพิ่นว่าบิ๊กเพิ่นว่าบิ๊กน่ะแปลว่ากินข้าว
แม่นเขาตัก
ดิ
บ่แม่น
<laughs> บิ๊ก
ปีกข้าวเปียกกันเด้
ปี
ปีก
อยาก
แน่พญานางนั่น
ปีกบ่
บิ๊กบิ๊กแน่
ปีกปีก มาเด้อผู้ไปเลยสิฮอดเฮือนธรรมะเลยผู้
เนาะ
เมื่อก่อนเลย
ว้า เก่งอันนี้เนาะ
ป้าบ่ได้ย่านเนาะผู้ไป <laughs> ได้ปืนแล้วบ่ย่านเนาะ
เอื่อยเด้
เห็ดอันนี้เนาะก็เลย
ไป
ไป
ตัดคันโฆษณาบ่
ไปบัดนี้เมื่อ
ไปเมื่อปะ
พ่อบ่ทำนี่
พอแล้ว
ย่าง
เหลืออีกใบมันบ่หลาย
ใส่ใบละอันบ่
บ่พอของข่อยซื้อมาเลย
ใบละสอง
สองไปสิแบกดอก
ว่าเรื่องใบตองเป้ามุกเข่า
งามเนาะต้องมอก
มาแล้วมาแล้วนั่นน่ะผมเล่นนั่นน่ะผม
แม่นเก่งเลยจ้ะ
แล่นเมื่อเลยแล่นเมื่อเลย
ยุ่งกับหลายหลายเนาะถามมา
ยุ่งหลาย
ถ้าไปเก็บ
สิได้คอยอันจบคลิปกับพี่น้องแม่นั่นแหละ
พอได้ออกไปใช้นี่ได้หลายเลยค่ะ
ทางนั้นพูนมันหลาย สำหรับน้อยก็สิขอจบคลิปกับพี่น้องบ่ได้ไปเก็บน้ำหมูดอกค่ะมาเลาะน้ำหมูพอได้ม่วนนำกัน <laughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ที่ได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีปินมาปินมา
สบายดี สบายดี
สบายด
สบายดีี